ครับ สวัสดีครับ วันนี้ครับ ก็ได้กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับผมก็จะขอเสนอในคลิปตอน องคตหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบจังหวัดสมุทรปราการ ครับสำหรับอ องคตนะครับองคตหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบจังหวัดสมุทรปราการเนี่ยนะครับ พอดีว่า ผมเพิ่งได้ ตนนี้มานะครับ ก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะ ขอนำเสนอนะครับ ก่อนอื่นนะครับขอไปที่เรื่องของเรื่องราวของประวัติโดยสังเขปของหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบกันก่อนนะครับ ก็คือ หลวงพ่อท่านเกิดเมื่อปีพศสองพันสามร้อยหกสิบสามนะครับ แล้วก็มรณภาพในปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามนะครับ สิริอายุท่านนะครับ แปดสิบปีนะครับ ถ้าหากว่าเรานับ จาก มรณการของท่านนะครับตั้งแต่พศสองพันสี่ร้อยสี่สิบสามที่ท่านมรณภาพนะครับจนกระทั่งถึงปีปัจจุบัน คือปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด จนถึงขณะนี้นะครับก็คือระยะเวลาเนี่ยผ่าน มาเป็นเวลาหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เอ่อเครื่องรางของท่านนะครับโดยเฉพาะองคตนะครับ ก็ต้องมีอายุนะครับอย่างต่ำนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปีขึ้นนะครับ สำหรับหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบนี่นะครับท่านเป็นถือเป็นเจ้าวาดองค์แรกของวัดบางกระสอบนะครับ ซึ่งที่วัดบางกระสอบนี้นะครับเราก็ จะรู้จักกับหลวงพ่อเชยนะครับหลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบผู้สร้างพระปิดตานะครับ นะครับพระปิดตาที่มีชื่อเสียงของวัดบางกระสอบก็คือพิมพ์ แขนกลมแขนหักศอกนะครับ ส่วนหลวงพ่อปานนะครับท่านเป็น ต้องถือว่าเป็นอาจารย์ของ หลวงพ่อเชยวัดบางกระสอบด้วย นะครับ แล้วก็เป็นพระนะครับ เกจิอาจารย์ที่อยู่ในช่วงยุคสมัยเดียวกับหลวงพ่อปานวัดบางเยี่ยจังหวัดสมุทรปราการนะครับ ก็ถือว่าอยู่ในช่วงยุคเดียวกันด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ อย่างที่บอกนะครับผมก็เพิ่งได้ องคตหลวงพ่อปานนะครับ ของท่านมานะครับหนึ่งหนึ่งตนนะครับหนึ่งตนนะครับ นะครับ วันนี้ก็เลยถือโอกาสนะครับนำมา ให้พวกเราได้ดูกันนะครับ ครับเอ่อ องคตนะครับองคตของหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบนี่นะครับ นะครับ ก็คือท่านสร้างนะครับ ท่านสร้างจากไม้ด้ามนะครับด้ามไม้ตาลปัตรเก่าๆนะครับ นะครับ ขอย้ำนะครับว่าเป็นด้ามไม้ตาลปัตรเก่านะครับ นะครับที่ชำรุด ไม่ได้ใช้งานแล้วนะครับของในยุคสมัยท่านนะครับ ท่านได้นำมาแกะเป็นองคตนะครับนะครับท่านได้นำมาแกะเป็นองคต ลักษณะแบบนี้นะครับนะครับ ก็จะมีลักษณะนะครับ ศิลปะนะครับการแกะก็จะมีลักษณะแบบเดียวกันนะครับแบบเดียวกันแบบนี้นะครับ ก็คือเป็นลักษณะของ เอ่อองคตนะครับนั่งอยู่บน ขมวดหางนะครับขมวดหางของ ของตัวองคตนะครับนะครับเป็นชั้นๆขึ้นไปนะครับ เพราะว่าตามตำนานนะครับตามตำนานนะครับ ในเอ่อเรื่องของรามเกียรติ์นะครับก็คือ องคตเนี่ยนะครับ องคตเนี่ยเป็นหลานของพระอินทร์นะครับเป็นหลานของพระอินทร์ ได้รับมอบหมายจากพระรามนะครับให้ไปเจรจาการศึกกับทศกัณฐ์นะครับ เวลาที่ เวลาที่ องคตนะครับนั่งเจรจานะครับ องคตเห็นว่าทศกัณฐ์นั่งอยู่บนแท่นสูงนะครับก็เลยขมวดขมวดหางตัวเองนะครับ ขมวดหางตัวเองเนี่ยเป็นชั้นๆนะครับขึ้นไป นะครับ เทียบเท่ากับแท่นที่ทศกัณฐ์นั่งอยู่นะครับนะครับ เพื่อเจรจาความความความเมืองนะครับพูดง่ายๆนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับ ของลักษณะนะครับเครื่องรางองคตของหลวงพ่อปานนะครับว่า ใช้ดีทางด้าน การเจรจานะครับการเจรจาต่อรอง อะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็จะได้รับความสำเร็จนะครับ ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่า ที่มาที่ไปนะครับนะครับ ของการทำเครื่องรางองคตขึ้นมานะครับ ครับ องคตนะครับก็คือแกะจากไม้ตาลปัตรเก่านะครับนะครับ ในสมัยก่อนนะครับด้ามไม้ตาลปัตรนะครับด้ามไม้ตาลปัตรเนี่ยเขาจะ ทำขึ้นมาจากนะครับ ไม้เนื้อแข็งนะครับไม้เนื้อแข็ง นะครับไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนนะครับ ไม้เนื้ออ่อนไม่ใช่นะครับ ก็คือ แล้วก็ลักษณะของ การ แกะนะครับก็แกะด้วยมีดนะครับนะครับใช้มือแกะแกะด้วยมีดนะครับ เห็นลักษณะการแกะนะครับการแกะเนี่ยนะครับไม่ได้ใช้เครื่องไม่ได้ใช้เครื่องมือในการแกะนะครับแกะด้วยมีดนะครับ แล้วก็ อย่างที่บอกนะครับก็คือไม้ตาลปัตรเนี่ยเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับไม่ใช่ไม้เนื้ออ่อนนะครับนะครับ เอ่อมันมีบางตำรานะครับบอกว่า องคตของหลวงพ่อปานเนี่ย เอ่อบางบางตนนะครับสร้างด้วยสร้างด้วยไม้พุทธนะครับสร้างด้วยไม้พุทธซึ่งจริงแล้วไม่น่าจะใช่ครับ ผมเอ่อ ผมขอพูดตรงนี้เลยนะครับว่าไม่น่าจะใช่นะครับ ถ้าหากเราไปเจอลักษณะของ องคตที่สร้างจากไม้พุทธนะครับ นะครับ โอกาสที่จะแท้เนี่ยค่อนข้าง จะปิดประตูได้เลยนะครับนะครับ ไม่น่าจะมีนะครับไม่น่าจะมีนะครับแต่บางตำราเนี่ยบอกไว้ว่ามีนะครับ หลักๆเลยนะครับก็คือสร้างจากไม้ตาลปัตรนะครับด้ามไม้ตาลปัตรเก่านั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับจะเห็นลักษณะของ นะครับ ของ องคตที่ท่านแกะขึ้นมาเนี่ยนะครับก็คือ จะมีลักษณะที่ส่วนใหญ่นะครับเท่าที่เจอนะครับจะไม่ลั่นนะครับ จะไม่ลั่นแตกนะครับแบบแบบไม้พุทธนะครับ ถ้าหากว่าถ้าเราสังเกตนะครับหนุมานหลวงพ่อสุนเนี่ยสร้างจากไม้พุทธนะครับ ก็จะมีลักษณะการลั่นแตกนะครับให้เห็นนะครับเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับที่เกิดจากการลั่นแตกนี่เกิดจาก เนื่องเนื่องจากว่าเป็นไม้เนื้ออ่อนนั่นเองนะครับ เพราะว่าไม้พุทธเนี่ยถือเป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับ ก็จะมีลักษณะของการลั่นแตกเป็นธรรมชาติของไม้พุทธนะครับ ส่วนองคตของหลวงพ่อปานนะครับก็จะเป็นลักษณะของไม้เนื้อแข็งแล้วเป็นลักษณะของไม้เก่าด้วยนะครับไม้เก่า เป็นด้ามตาลปัตรเก่าเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องการลั่นการแตกของ ของไม้นะครับส่วนใหญ่นะครับเท่าที่เจอนะครับไม่ค่อยมีนะครับไม่ค่อยมีแต่บางบางตนก็มีนะครับบางตนก็มีอันนี้ อันนี้แต่ว่าเป็นส่วนน้อยนะครับที่ว่ามีการลั่นการแตกนะครับส่วนใหญ่นะครับเท่าที่ดูนะครับ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับจะไม่มีการลั่นการแตกให้เห็นนะครับ นะครับอันนี้ก็คือข้อสังเกตนะครับข้อสังเกตอย่างแรกนะครับ การแกะนะครับการแกะการแกะด้วยด้วยมีดนะครับการแกะด้วยมีดเนี่ยจะมีลักษณะ นะครับร่องรอยการแกะอยู่นะครับนะครับ ก็คือเราสามารถจะเห็นได้นะครับจากลักษณะนะครับจากลักษณะนะครับ ผมให้สังเกตตรงนี้นะครับนะครับ ให้สังเกตลักษณะการแกะนะครับการแกะด้วยด้วยมีดด้วยมือเนี่ยนะครับ เอ่อข้อข้อสังเกตแรกนะครับก็คือลักษณะของความหนาของชั้นนะครับความหนาของชั้นเนี่ยนะครับ แกะด้วยมือนะครับก็คือความหนาของชั้นเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับจะเห็นว่า บางจุดบางบางจุดหนานะครับ ความหนาจะไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ความลึกนะครับความลึกของเส้นนะครับเส้นฐานเนี่ยนะครับ ความลึกแต่ละจุดก็ไม่เท่ากันนะครับความลึกแต่ละจุดจะไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้เครื่องมือในการแกะนะครับ จะเห็นลักษณะนะครับก็คือ เอ่อทั้งความทำความกว้างของเส้นนะครับแล้วก็ความลึกของเส้นนะครับ จะไม่เท่ากันนะครับตลอดนะครับตลอดทั้งแนวเลยนะครับ จะเห็นลักษณะนะครับนี่นะครับ อันนี้คือข้อสังเกตนะครับข้อสังเกต ถัดมานะครับ ถ้าไปเจอลักษณะแบบเส้นเท่าๆกันนะครับความลึกก็เท่ากันนี่ส่วนใหญ่จะใช้เครื่องมือในการในการแกะนะครับซึ่ง จะไม่ใช่ในยุคโบราณนะครับไม่ใช่การแกะในยุคโบราณ นะครับ แล้วก็หลังจากที่มีการแกะนะครับเป็นรูป องคตลักษณะนี้แล้วนะครับก็จะมี ท่านหลวงพ่อปานนะครับท่านก็จะจานนะครับก็จะมีการจานส่วนใหญ่ ห้าสิบห้าสิบดีกว่านะครับขอพูดว่าห้าสิบห้าสิบแล้วกันนะครับ คือเท่าที่เท่าที่พบเจอเนี่ย นะครับบางตนก็มีจานบางตนก็ ไม่เห็นจานดีกว่านะครับอาจ ท่านอาจจะลงจานไว้แต่มองไม่เห็นนะครับนะครับ นะครับแต่สำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยถ้าเรามองด้านหลังนะครับ ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะใช้สึกมานะครับใช้สึกมาเนี่ยก็จะมองเห็นลักษณะ มีรอยจานลางๆอยู่นะครับด้านหลังนะครับ นะครับทางด้านหลังเนี่ยจะมีลักษณะของ ร่องรอยร่องรอยจานอยู่เหมือนกันนะครับถ้าถ้าสังเกตดูนะครับแต่อ่านไม่ออกนะครับเพราะว่า สึกไปเยอะมากนะครับสึกไปเยอะมากแต่ว่า ก็พอดูออกนะครับว่ามีรอยจานอยู่ทางด้านหลังนะครับนะครับ และอย่างหนึ่งที่ใต้ฐานนะครับใต้ฐานเนี่ย จะเป็นจุดที่ มีการสัมผัสน้อยนะครับนะครับมีการสัมผัสน้อย ก็ทำให้มองเห็นรอยจานชัดเจนนะครับแล้วก็ จะเห็นลักษณะของลักนะครับลักลักที่ลงไว้เนี่ยนะครับของเก่านะครับก็ยังอยู่นะครับนะครับ เพราะว่าที่ใต้ฐานนี่นะครับ จะมีลักษณะของการใช้นะครับการโดนสัมผัสนะครับพูดง่ายๆว่าการโดนสัมผัสเนี่ย จะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยโดนสัมผัสเท่าไหร่นะครับไม่ค่อยโดนสัมผัสเท่าไหร่ทำให้ลักษณะ ใต้ฐานเนี่ยนะครับจะมีลักษณะที่ คงเดิมนะครับคงเดิมผิดกับจุดอื่นๆนะครับนะครับผิดกับจุดจุดอื่นๆซึ่ง มีลักษณะของการใช้มานะครับอย่างเช่นด้านหลังตรงนี้นะครับก็จะโดนสัมผัสมาเยอะนะครับ ทำให้รอยจานเนี่ยนะครับที่ลงไว้ด้านหลังนะครับก็เลือนลางไปแต่ก็พอมองออกนะครับ ว่ามีลักษณะของการจาน การจานอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะเห็นลักษณะของลักนะครับที่ลงไว้นะครับ คือองคตของหลวงพ่อปานเนี่ยนะครับ หลังจากที่ท่านแกะเรียบร้อย ลงจานเรียบร้อย ก็จะมี การลงรักไว้นะครับนะครับ ส่วนใหญ่นะครับจะลงรักไว้นะครับ เรียกว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับที่มีการลงรักไว้นะครับ แล้วก็ ก็จะมีการ นะครับ เมื่อโดนสัมผัสนะครับ ใช้บูชาโดนสัมผัสโดนอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมี ลักษณะการเลือนหายไปนะครับ ก็จะมีมองเห็นได้นะครับ ตามซอกนะครับ ตามซอกซอกลึกๆนะครับ นะครับ อย่างใต้ฐานตรงนี้นะครับ อย่างด้านนี้นะครับ จะมองเห็นลักษณะของรักอยู่นะครับ รักเก่านะครับ ก็ยังมีลักษณะของรักเก่าอยู่นะครับ ทำให้มองเห็นลักษณะของรักเก่าตามซอกนะครับ นะครับ ที่ไม่โดนสัมผัสนะครับ ก็จะมีลักษณะของรักอยู่นะครับ นะครับ นะครับ ก็ยังมีอยู่ แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือใต้ฐานตรงนี้นะครับ ที่ผมให้ดูสักครู่นะครับ ก็ ยังเห็นลักษณะของ รักนะครับ รักก็ยังมีคงอยู่นะครับนะครับ เพราะว่าเป็นจุดที่ โดนสัมผัสน้อยนะครับ โดนสัมผัสน้อย ก็จะทำให้มอง ก็ยังทำให้คงสภาพเดิมอยู่นะครับ แต่ก็ คงสภาพอยู่ไม่ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่มากเท่าไหร่ก็ยังพอเห็นอยู่นะครับนะครับ ก็ยังพอเห็นอยู่ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะ ของรักที่ลงไว้นะครับ ตั้งแต่ตั้งแต่ ตั้งแต่เริ่มสร้างนะครับ ก็ นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่อยากให้สังเกตให้ดีนะครับ คือ ลักษณะของ ความเก่าของของไม้นะครับ ผิวไม้นะครับ ที่มี การใช้บูชามานะครับ จะเห็นลักษณะของความเก่าชัดเจนนะครับนะครับ จะเห็นลักษณะความเก่าชัดเจนของไม้นะครับ ของไม้ที่ ที่ใช้บูชามานะครับนะครับ นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูลักษณะ ชัดกว่านี้หน่อยนะครับ ขยายให้ดูนะครับ นะครับ อันนี้ก็ ขยายให้มันชัดขึ้นนะครับ ก็คือจะเห็นนะครับลักษณะนะครับ ความเก่านะครับ ของการใช้บูชามานะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นร่องรอยร่องรอยความเก่านะครับ ของเนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้ที่มีการใช้บูชามา ก็คือเนื้อไม้เนี่ยจะเป็นไม้เนื้อแข็งนะครับ อย่างที่บอกนะครับ อันนี้ก็เรียกว่าโดนสัมผัสมาเรียกว่า เรียกว่าหน้าตานี่หายหายไปเกือบหมดนะครับ หน้าตาเนี่ยนะครับ คือปกติก็จะมีหูด้วยนะครับ ก็ทั้งหูทั้งทั้งตานะครับ เรียกว่าหายหายไปเกือบหมดนะครับ หายไปเกือบหมดเลยตอนนี้นะครับ ก็ยังมีปากนะครับ ปากยังพอมองเห็นได้นะครับนะครับ ปากก็ยังพอมองเห็นได้ก็ยัง ลึกๆก็ยังมีด้านนี้ก็จะมีลักติดอยู่นะครับ ยังมีลักติดอยู่ด้านนี้ก็ไม่มีละนะครับ ก็ยังก็ยังพอมีปากพอมองเห็นอยู่นะครับ ส่วนตาแล้วก็หูเนี่ย ก็ไปหมดแล้วนะครับนะครับ อันนี้ก็ เป็นอองคตที่เป็นสภาพใช้นะครับแต่ สภาพใช้แบบนี้ก็ถือว่าดูง่ายนะครับถือว่าดูง่ายไปอีกแบบหนึ่งนะครับ จะได้หมดข้อกังขานะครับว่า เก่าหรือไม่เก่านะครับแบบนี้ก็ถือว่าเก่าจริงนะครับนะครับถือว่าเก่าจริง ครับคลิปนี้ก็พอดีว่าเพิ่งได้มา มีอยู่ตนเดียวนะครับก็ นำมาให้ดูนะครับจุดสังเกตนะครับ รายละเอียดนะครับที่ควรจะเป็นข้อ เป็นหลักนะครับในการดูองคตหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบนะครับ นะครับ ก็คงจะได้ประมาณนี้นะครับได้ประมาณนี้รายละเอียดต่างๆนะครับ โอเคครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ผู้ที่สนใจก็สามารถจะ พบเจอที่ไหนนะครับก็ลองสังเกตตาม ที่ผมได้อธิบายชี้แจงไปนะครับลองดูนะครับ ท่านอาจจะได้ของดีนะครับของดีในราคาที่ไม่แพงนะครับนำมาใช้บูชาได้นะครับ อ๋อผมลืมบอกไปนะครับที่ผมนำเนี่ยนำเอาเหรียญห้าบาทเนี่ยมาเปรียบเทียบให้ดูเนี่ย ก็คือหนุมองคต ตนนี้นะครับ ความสูงเนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วพอดีนะครับประมาณหนึ่งนิ้วพอดีก็ประมาณเท่ากับเหรียญห้าบาทนะครับ นะครับเท่ากับเหรียญห้าบาทพอดีประมาณประมาณเท่าเหรียญห้าบาทนะครับ ก็ถือว่าเป็นขนาดที่ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับถือเป็นขนาดมาตรฐานนะครับของท่านนะครับ ขนาดเล็กกว่านี้ก็มีนะครับนะครับขนาดเล็กกว่านี้ก็มี อันนี้ก็นำมาเปรียบเทียบให้ดูขนาดนะครับ โอเคครับวันนี้ก็ คงจะขอจบคลิป แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นข้อสังเกตนะครับในการดู องคตหลวงพ่อปานวัดบางกระสอบจังหวัดสมุทรปราการแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ